เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ เพื่อนใหม่ไอแปนเป็นสาวสวยแล้วครับทุก อี พี จะเจอกับสาวสวยจริงๆก็จะมีผู้ชายเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่มาโอเคปะ โอ้โหเห็นแต่ไกลแล้วเขาต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเนี่ยสวัสดีค่ะเออมันต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเหรอ คือปกติ
ไปไหน ไปไหน
ที่
ของกิน
คือหาของกินแล้วอะคือไม่สนใจแล้วอะหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเอ้ยใครผมเนี่ยใคร มึงเป็นใครมึงพาผู้หญิงแบบสวยๆมาได้เนี่ยใคร
เนื้ออันนี้อร่อย
จริงไหมเนี่ย
จริง
พี่ชอบดูดเนื้อด้วยดิ ไม่กินด้วยพี่ดูดอย่างเดียวเลย
คนละเนื้อกัน
อ๋ออันนี้น้องมิ้นนะครับอันนี้น้องขวัญ
ค่ะ
นะครับเพิ่งรู้ว่าน้องขวัญเนี่ยเป็นศิษย์เก่าจากราชวินิตบางแก้ว
ใช่ค่ะนี่ราชวินิตบางแก้วเหมือนกัน
เราด้วยปะ ผมไม่ได้จบจากราชวินิตนะครับพี่อะเด็กบางแก้วประชาสรรค์มันบางแก้วเหมือนกันไงดุเหมือนกันบางแก้วอะ
เสียดสีกันเล็กน้อยอะพี่
เออ
เฮ้ยแต่หนูก็เป็นรุ่นน้องพี่ด้วย
ทำไมอะ
หนูเรียน บี ยู ไง อ่า
อ๋อเด็กบียูเราเรียนอะไรขวัญเรียนอะไร
เรียนวารสารค่ะใช่
แล้วมิ้นมิ้น
มิเรียนมอรังสิต
ก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
ใช่
เราอยู่ใกล้แถวนี้เหรอทำไมถึงอยากมาที่เนี่ย
บ้านมิ้นกับขวัญอยู่แถวนี้ค่ะไม่เดี๋ยว
เออว่ะ
พี่โรงเรียนพี่อยู่ใกล้กันแล้วแล้วพี่ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ
โรงเรียนเราก็อยู่แถวนี้
ไม่แล้วเราก็ไม่ได้ย้ายที่ที่อยู่ไม่
ไม่
อ่ะแล้วหนูต้องย้ายไปไหนอะ
เออว่ะ
แล้วพี่ย้ายไปไหนอะ
พ่อพี่อยู่แถวนี้แล้วพี่ก็มาอยู่ที่มอเกษตรเพราะทำงานอยู่แถวนั้น
อ๋อ
เออเดี๋ยวนะตกลงรายการใครใครต้องสัมภาษณ์ใคร อยู่ๆก็มาเรื่องผมได้ไง เออ
พี่ร้านน้ำร้านนี้สุดยอด
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องทักอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ต้องทักเขาเหรอทักให้ดูหน่อย
ครับสวัสดีครับ น่ารักโคตร ครับเป็นที่อะไรครับผมขอโทษครับพี่ห้ามโกรธไอ้แซวเล่น ครับหล่อโคตร
พี่ชื่ออะไรนะ
เรื่องของกูครับขอโทษครับผม ไอ้ใจเย็น
พี่ชื่อเอเหรอครับ
เรื่องของกูครับผม
อ๋อก็แล้วก็แล้วแต่มึงครับพี่
ครับขอโทษ บอกเขาไป
โคตรเอาเรื่องเลย
อืมอันนี้ทำมาหาแดกอะไรกันครับเนี่ย
ครับขายก๋วยเตี๋ยวมั้ง
ก็ถึงว่านี่เส้นเต็มไปหมดเลยอะ
บอกเขามาเย็ดเคเส้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไงเส้นแข็งๆเนี่ยนะ
อันนั้นบ้านกูเรียกหลอด
อ๋อบ้าน
เองกูขอโทษ
แล้ว
ไปติดว่าหล่อหน่อยนะมึง
นี่
ครับขอโทษครับไอ้เค
นี่มามาถ่ายแบบว่า
ไม่เมื่อกี้กูถามมึงเหรอครับขอโทษครับไอ้เคตามนั้นครับผมมึง ครับเชิญครับมึงอย่าขึ้นดิครับขอโทษครับผม
นี่นะบอกบอกตรงนี้เลยนะกูอยากจะเอาเทคนิคเนี้ยไปใช้มากเลยอ่ะคือด่าใครก็ได้แล้วบอกขอโทษทีหลังอ่ะ
ครับกูไม่กูกูไม่ได้หลอกด่ากูด่าจริง
ลูกค้าพูดได้ไหม
ได้นี่ไงตั้งไว้มึงอยู่เนี่ย
นี่ไม่
เหรอแล้วมีเสียงด้วย
มีไม่มีตั้งทำเหี้ยแล้ว
ก็น่าก็นั่นน่ะทีไอสัตว์
ขอโทษเลย มึงอะชื่ออะไร
กู
เออ
ผมชื่อเจแปนครับสวัสดีครับชากังลาว
ใช่ใช่ ชากลางลาวเฮียเลยครับกูขายกาแฟ
โกยจ้ะ อ๋อ
ครับขอโทษครับผม
เล่นกันไปสองคนกลับบ้าน
ครับแม่มึงโดนที่ญี่ปุ่นอ่ะเจแปน
ไปถ่ายหนัง เอ วี ที่นั่นฮะ
โอเคขอโทษเจแปน
พอใจมึงยังครับพี่
เอาไปกูขอโทษ
ครับผม
อันนี้ฝากให้น้องไม่เกี่ยวกับมึงขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่าห้ามโกรธนะพี่แซวเล่นนะเจแปน
เอา
ขอโทษ
อะไรอร่อยพี่
อร่อยทุกอย่างยกเว้นกูเจแปน
จริงไหมเนี่ย
โกหกกับเฮียอะไรล่ะ
รอยสักนี่คือสักหรือว่าไปนอนทับหนังสือพิมพ์
เรื่องของกู
อ่าแล้วแต่มึงนะแค่ถามเฉย
ขอโทษครับเจแปน
น้ำอะไรอร่อย
ก็กูบอกแล้วไงอร่อยทุกอย่างยกเว้นกู
ไม่ยอมไปสักที
กูไปกินร้านอื่นแล้ว
จ้ะมีเท่าที่มึงเห็นเจแปน
เอาน้ำอะไร
อะไรอร่อย
ก็บอกอยู่นี่ครับอร่อยทุกอย่าง
เดี๋ยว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 แหมเมื่อกี้ผู้หญิงก็บอกแล้วไงครับพี่ผมก็แล้วแต่มึง
มึงจะเอาไงกูอ่ะครับขอโทษครับเจแปน อ่าเอ๊ะจัดการให้เอ๊ะขอชานมเอ๊ะขอน้ำแข็งใส่กัน
อ๋อต้องสั่งในไมค์เหรอ
ได้ค่ะ
น้องเอ๊ะขอชานมเอ๊ะ
เราต้องสั่ง
เจแปนอึ้งเหี้ยอะไรล่ะ ครับมึงอึ้งเหี้ยอะไรเนี่ยขอโทษครับเจแปน
เหมือนมาให้โดนด่า
เอครับเจแปนอยากได้แดงโซดาครับ
ได้เอ๊ะจัดการให้ครับเจแปนเจแปนห้ามโกรธพี่เอ๊ะแซวเล่นนะ
ไม่ไม่ไม่โกรธฮะแต่จะจำไว้ฮะ
จ้า ครับมึงต่อยกับลูกกูปะล่ะ เรียบร้อยแดงโซดาครับเจแปน
ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับ
นับหนึ่งสองสามไปลูก
แล้วแต่มึงเลยเจแปนได้แต่ทางออกไปทางเดียว ขอบคุณมากขอโทษนะเจแปนนะขอโทษทีมงานทุกคนด้วยนะครับพูดไม่พอขอบคุณมากเจ๊
ครับผม
อ่ะอันนี้
เราเสียเวลาตรงนี้กี่นาทีอะ
เด็ดไหมเด็ดไหม
ปิดรายการจบแล้ว
ไอ้ที่ไม่น่าคุยกับมันเยอะเลย เอาละครับตอนนี้อาหารมาแล้วเดี๋ยวกินไปคุยกันไปโอเคป่ะ
โอเค
ได้
เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานยัง
ค่ะ เกินสิบปีแล้วไหมตั้งแต่สมัยมสี่ค่ะ
โตอืมมปลายอยู่ห้องเดียวกันเรียนสายเดียวกัน
แล้วก็เลยสนิทกัน
อันนี้สองคนนี่คือมาจากสายอะไรกันครับ
ศิลป์ภาษาจีน
เรียนศิลป์จีน
ก็พูดจีนได้
ได้ดิ
ไม่ได้
เชียงเหงาเนี่ยเฉิงงกแหละจงหมาเจีย
อ่า
มั่ว
มั่วอะไรอ่ะเราไม่รู้ไงต้องให้พี่เติ้ลมาสอน
โอ้ปวดท้องเอ้ย
รู้จักไหม
รู้จัก
แก๊งพี่มีกี่คน
ห้าคน
ห้าคนหก
มีพี่พี่ชื่ออะไร
มีพี่ที่ชื่อเจแปน
อีกคนนึง
เติ้ลเมื่อกี้
พี่ผมยาว
แล้วก็มีคนสูงสูงคนเตี้ยๆคนหนึ่ง
จำเป็นลักษณะแล้วอะสูงสูงเตี้ยๆยาวๆ
ใช่คนหนึ่งมีเอ้ยมีหนวดเออมีหนวด
ๆคนมีหนวด มีหนวดกับผมยาวคนเดียวกันไม่ใช่หรอ
ที่ไปร้องเพลงกับพี่คนละคน
คนละคน
ที่ไปร้องเพลงไงร้องเพลงเยาวราชเออ
อ๋อเหรอคนนั้นก็สูงๆใช่ไหม
เติ้ลบอลบอลคือมีหนวดชินสูงสูงเตี้ยคือสมัคร
อ่า สวัสดีค่ะ
สงสัยคลิปนี้ไม่ได้ออนแล้ว อ่ะแล้วแล้วตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ของขวัญหลักๆก็คือนักเขียนค่ะแล้วก็ทำรีวิวบล็อกเกอร์เกี่ยวกับความสวยความงาม
ใช่ ส่วนมินก็ทำส่วนมากจะเป็นถ่ายแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาทำบล็อกด้วยกันเนาะตอนนี้
ใช่คือคือตอนแรกขวัญเริ่มก่อนเริ่มทำเพจด้วยตัวแบบตัวเองก่อน
ทำไมถึง แล้วทำไมถึงจับพลัดจับผลูมาทำด้วยกันได้ยังไงอ่ะ
เหมือนตอนนั้นไลฟ์สไตล์อยู่ด้วยกันเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออพออยู่ด้วยกันเราก็ตลกอะไม่รู้ว่ารู้สึกว่าเราตลกแล้วก็ช่วงนั้นเหมือนเที่ยวกันเยอะเวลาเราไปเราก็เอากล้องกันไปด้วยบางทีก็ตัวเดียวบางทีไม่มีก็โทรศัพท์ก็ถ่ายกันสองคนแล้วก็เลยเริ่มตั้งเพจร่วมกัน
ทำไมถึงชื่อว่าชื่ออะไรนะ
Hi girl
Hi girl
ไหนเราพูดพร้อมกันดิ
Hi girl
Hi girl มันดูเป็นผู้หญิงไงดูเป็นผู้หญิง
เออ
Hi girl
เอ
พี่ชื่อ
อย่างเงี้ย
อทำ
นี้มันคิดยากมากเลยนะ
จำได้ไหมว่าตอนที่ลงคลิปครั้งแรกเป็นยังไง
อุ้ย feedback ดี
ดีนะคะ ยอดวิวที่ลงไปอ่ะ
เกินยอดไลค์อะคือเยอะมากตัวแรกที่ปล่อยไปอะแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยก็โอเคนี่หว่า
มีกำลังใจทำเนาะอืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเริ่มทำต่อแต่ยอดไลค์อะเราก็ปล่อยไปเพราะเราคิดว่าเอาผลงานดีกว่าเพราะชอบมีคนมาถามเราว่าเอ๊ะใช้อันนี้แต่งยังไงพี่มินพี่ขวัญใช้อันนี้อะไรคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะโอเคจัดคลิปดีกว่า
แล้วคอนเทนต์หลักๆของ Hi Girl นี่คือเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร
ผู้หญิง
อืม
ความสวยความงาม
อือ
คือเราคิดว่าเราค่อนข้างที่จะแบบ mass อะคนที่จะเข้ามาดูเราอะซื้อตามได้แต่งตามได้
อืม ฝากร้านหน่อยฮะฝากร้านหน่อย
ถ้าเป็นเพจรวมเนาะก็คือ Hi Girl อย่างที่บอกไปนะคะ YouTube ก็เป็นชื่อชื่อเดียวกันใช่ชื่อเดียวกันหมดเลย
ชื่อเดียวกัน Hi Girl ถ้าเกิดของเราสองคนนะที่ทำด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นแยกก็ของขวัญก็จะเป็นบิ๊กขวัญค่ะ B I K W A N S
แต่ถ้าเกิดอยากติดตามมีนะคะส่วนมากมีจะเล่นเป็น Instagram มากกว่าชื่อ Justmisa ค่ะ J U S T M I S A ค่ะ
ฝากน้องผมด้วย
อืม
ที่คุยคุยกันนอกรอบแต่ละคนคือแบบว่าเวลาไม่ค่อยตรงกันจัดเวลากันยังไงอ่ะ
ถ้ามันมีวันไหนที่เรานัดกันจริงๆอะเราก็เออเราเราจะเราค่อนข้างจะล่ม
จะล่ม เรา
อืม
เราก็เลยจะแบบ
จะแบบคิดเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นมากกว่า
อืม แล้วมันก็จะแบบเรียวๆไปเลยก็คือตัวตนของเราจริงๆอะ
อืม อืมเอาจริงแล้วสไตล์เราเป็นคนที่เกี่ยวกับผู้หญิงใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีเกี่ยวกับออกกำลังกายอ่ะคือเราเคยมีคลิปเกี่ยวกับออกกำลังกายไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำแต่ออกด้วยกันอยู่
แต่แบบเรื่องออกกำลังกายอย่างมิ้นชอบหาอะไรใหม่ๆทำมากกว่าอย่างปีนผาอะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้ย
อืม
ล่าสุดไปลองเล่น wakeboard มิ้นชอบอะไรแบบนี้
อยากเห็นน่ะ
จะไม่ค่อยมีใครเห็นมุมนี้เพราะแบบยังไม่เคยถ่ายอะไรเงี้ยแต่
อืม
ทำดูไหมครับดูเฮ้ยทำเฮ้ยน่าสนุกมันจะได้เป็นแบบแรงบันดาลใจ
แบบ
inspiration ของเพื่อนผู้หญิงด้วยกันน่ะยังไงก็ฝากร้านของน้องๆด้วยนะครับผมอย่าลืมตอนนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันข้างนอก
ค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญนะ
ไป
ทาน แบบนี้แหละมาเดินกับผู้หญิงอะต้องทำใจแต่ทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวจะไปทางนี้คือเราต้องเรามีหน้าที่
นินทาอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
นี่ตัวนี้น่ารัก
อ๋อแบบเว้าหลังถ้าสมมุติพี่ซื้อให้แฟนนะพี่จะให้ใส่แบบกลับงี้เลย
เออ
เอาข้างหลังไว้ข้างหน้าเอาข้างหน้าไว้ข้างหลังแล้วไม่ต้องใส่ปีกนกไม่ต้องใส่ปิดอะไรโอเพน สวัสดีครับขายดีไหมครับคุณพี่
ในกระเป๋าครับในกระเป๋าครับในกระเป๋าครับ
จังหวะได้ปะ
โดนเลย
เฉียบครับเฉียบเฉียบเฉียบเลย อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับน้องขวัญแล้วก็น้องมิ้นที่วันนี้มาแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักกันก็ฝากไว้ด้วย
Hi Girl ค่ะ
ไฮเกิลค่ะ
มันต้องมีท่าทางมันต้องแบบ
Hi Girl ค่ะ
โอเคติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube ถูกต้องไหม
ค่ะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับครั้งหน้าใครจะมาเป็นเพื่อนใหม่ไอแปนติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปครับสวัสดีครับ
เจแปน
โอ้โห
โอ้เห็นแต่ไกลเลยอะ
กลับอีกเหรอเจแปนพี่เจแปน มึงยังไม่กลับอีกเหรอเจแปน
โอ้ย
ยังครับ
กลับมึงจะเห็นไหมล่ะโอเคขอโทษ
อ่า ครับผม
ไม่จบอีกเลย
หัวเราะเหี้ยนะครับผมครับขอโทษครับเจแปน